ผู้หญิงมาผลาญนี่ควรเอาเป็นเมียไหมคะ
อ๋อเป็นหนึ่งในประเภทห้าห้าภรรยาห้าแบบที่ต้องห้าม
ผู้หญิงมาผลาญนี่ไม่ไม่ควรเอาเป็นเมียนะคะ
ผู้หญิงที่เป็นเพชฌฆาต
อืม
ผู้หญิงที่
รักจริงนะคนนี้ ตั๊กบงกชเปิดศึกชาวเน็ตยอมพูดแล้วผลาญเงินเจ้าสัวบุญชัยจริงไหม เรียกได้ว่าทำเอาเจ้าตัวเดือดไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับสำหรับตั๊กบงกชนะครับที่ต้องบอกว่าเธอนั้นแต่งงานอยู่กินกับเจ้าสัวบุญชัยมาถึง แปด ปีแล้วนะครับแต่ก็ยังมีคนมาแสดงความคิดเห็นให้ตั๊กบงกชถึงกับเคืองไม่น้อยนะครับโดยมีชาวเน็ตเกลี้ยนคีย์บอร์ดบอกว่านะครับสาวตั๊กอยู่กินกับเจ้าสัวบุญชัยเพราะเงินถ้าไม่รวยก็คงไม่อยู่ด้วยหากเป็นเพียงแค่ลุงบุญชัยเฉยๆคงไม่อยู่ด้วยแล้ว งานนี้สาวตั๊กยอมไม่ได้จัดไลฟ์สดถามสามีตรงๆว่าทุกวันนี้เคยขอเงินสามีใช้หรือไม่และคุณบุญชัยมีเงินสดถึงหมื่นล้านจริงหรอซึ่งเจ้าสัวบุญชัยก็ได้ตอบคำถามชาวเน็ตว่าทุกวันนี้คุณตั๊กหาเงินได้มากกว่าตนอีกตนไม่ได้มีเงินเป็นหมื่นล้านแต่มูลค่าทรัพย์สินและธุรกิจต่างหากที่ถึงหมื่นล้านในการทำธุรกิจมีค่าใช้จ่ายสูงอย่างโครงการสำนึกรักบ้านเกิดก็หมดไปสองร้อยกว่าล้านทำพิพิธภัณฑ์ก็จ่ายปีละสามสิบเจ็ดล้านเงินหายไปกับสายลมการใช้จ่ายส่วนตัวก็ไม่ได้ใช้อะไรนานๆจะชวนตั๊กออกไปกินข้าวข้างนอกซึ่งตั๊กไม่ค่อยชอบไปกินข้าวข้างนอกเพราะตั๊กชอบทานน้ำพริกทานผักส่วนใหญ่จะกินข้าวอยู่บ้านมากกว่า โดยตั๊กบอกในไลฟ์ว่าคุณบุญชัยให้เงินตั๊กหนเดียวคือตอนแต่งงานหลังจากนั้นตนไม่เคยขอเงินสามีเลยตนทำงานหาเงินใช้เองตนเป็นแม่คนแล้วคนที่มากล่าวหาตนแบบนี้ลูกของตนจะคิดอย่างไรว่าตนอยู่กับพ่อเพราะเงินหรอทุกวันนี้อยู่กันด้วยความเข้าใจคนที่ผลาญเงินควรเอาเป็นเมียไหมถ้าตนเป็นคนที่ผลาญเงินสามี คงแบบกินหรูๆซื้อของแพงๆใช้ไปแล้วที่ตั๊กชอบคุณบุญชัยเพราะไม่ใช่เขารวยเขาไม่ใช่ผู้ชายที่นั่งจิบไวน์ชอบรถหรูโชว์นาฬิกาแพงๆหรือชอบโปรโมตตัวเองแต่เขาเป็นคนทำมาหากินจริงๆเป็นผู้ชายที่หายากและเป็นคนสอนให้ตั๊กทำมาหากินด้วยคือถ้าคุณบุญชัยหาแต่ตั๊กผลาญมันก็หมดถ้าว่าตั๊กอีกตั๊กจะฟ้องคนละล้านมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน
ว่าคือถ้าเกิดผู้หญิงมาผลาญนี่ควรเอาเป็นเมียไหมคะ
อ๋อเป็นหนึ่งในประเภทห้าห้าภรรยาห้าแบบที่ต้องห้าม
ผู้หญิงมาผลาญนี่ไม่ไม่ควรเอาเป็นเมียนะคะ
ผู้หญิงที่เป็นเพชฌฆาต
อืม
ผู้หญิงที่เป็น
และดิฉันเป็นผู้หญิงที่ผลาญเหรอ
เป็น
ดิฉันไม่เคยผลาญเงินคุณเลยนะคะ
ไม่เคย
อืม แล้วมีคนมาว่าดิฉันเนี่ยอย่างเงี้ย หาว่าดิฉันอยู่เพราะเงินอยู่เพราะหมื่นล้าน ถามว่าหมื่นล้านนี่เป็นอะไรอ่ะคุณมีเงินหมื่นล้านเหรอคุณบุญชัย
มีทรัพย์สิน
มีทรัพย์สินแต่ไม่มีนะเงินสดคุณบุญชัยไม่มีเงินสดหมื่นล้านนะ
ผมมีอาคารใหญ่ๆ
เออ
ผมเป็นหุ้นกับน้องๆนะ มันมีธุรกิจที่มันประกอบทุกวัน มันก็มีมูลค่าของธุรกิจ ผมมีรูปวาดจำนวนมหาศาล ผมมีที่ดิน เนาะ แล้วผมก็มี เอ่อ ของสะสมอะไรพวกนี้อืม
ตั๊กทำ ใช่
หนังสือโบราณ บางเล่มเล่มละเล่มละล้านกว่าบาทนะ
คุณบุญชัยเนี่ยให้เงินดิฉันนะ ครั้งเดียวเองนะ คือครั้งที่ขอดิฉันแต่งงาน แล้วก็ไม่เคยมา ฉันก็ไม่ดิฉันก็ไม่เคยขอคุณบุญชัยเลย เพราะฉะนั้นอย่ามาตราหน้าดิฉันว่าดิฉันอยู่กับเขาเพราะเงิน เราอยู่ด้วยกันเพราะว่าเรามีลูกด้วยกัน เรามีความรับผิดชอบร่วมกัน
อืม
ดิฉันไม่เคยเบียดเบียนเงินคุณบุญชัยเลย
ใช้จุกจุกจิกจิกแล้วก็แบ่งกันใช้
เราแบ่งกันใช้ คุณบุญชัยไปกินข้าวถามว่าผู้ชายพาเมียไปกินข้าวเมียควรออกเงินเหรอ ผู้ชายก็ต้องออกสิ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าตราหน้าดิฉันว่าดิฉันอยู่กับเขาเพราะเงิน
เอา
เพราะทำให้ดิฉันเสียชื่อ
คน คนคน คนที่เขาขนองปากคนเดียว แต่ที่อื่นเขาคนอื่นก็ชื่นชม เยอะแยะไป
ใช่ ไม่ได้ ตั๊กตั๊กเป็นแม่คน แล้วคนอื่นจะมองตั๊กยังไง ลูกเราเป็นกำลังโต ถูกไหมคะ
ครับ
ใช่ไหม
มีคอมเมนต์อื่นไหม
มีคอมเมนต์
ว่า คนเก่าป่ะ
เขาบอกแย่งแย่งทุเรียนอะไร
คือคือผมอะเป็น เป็นเป็นเจ้าของแบรนด์สำนึกรักบ้านเกิดนะ เราทำเรื่อง ให้ทุนเยาวชนพันคนเนี่ยกลับไปรักบ้านเกิดใช่ไหม แล้วก็ช่วงนั้นเราก็ประกวดแค่สองพัน สามพันบาทอย่างเงี้ย
แล้วดิฉันเคยทำตัวไฮโซติดหรูเพื่อเอาเงินคุณไปแต่งตัวแบบ โอ้โห ต้องกินอาหารมิชลินทุกมื้อไหมคุณบุญชัย
ยางมิชลินนะ
<laughs> ดิฉันดิฉันต้องทำตัวแบบนั้นไหม ถ้าดิฉันเป็นคนที่ผลาญเงินสามีเนี่ยดิฉันก็ต้องเอาเงินคุณเงินสามีเนี่ยไปกินข้าวหรูๆทุกมื้อ ต้องใส่สูทไปใช่ไหม ดิฉันขอไหม ขอให้เป็นอย่างนั้นไหม มีแต่ขอให้กลับมากินข้าวบ้านเนาะ
ผมกินข้าวบ้านทุกวันนะครับ
เพราะคุณตั๊กไม่ออกใช่ไหม
เพราะคุณตั๊กชอบกินน้ำพริกครับ
<laughs>
ผมกินไม่ได้ครับ วันรุ่งขึ้น
พูดสิ พูดความจริงอะให้ให้เขารู้สิ
ก็พูดความจริงไงเล่าคุณจะมายัดเยียดอะไรให้พูดเนี่ยอะไร
<laughs> พูดสิเขาจะได้รู้ว่าดิฉันอยู่กับคุณเนี่ย
กินข้าวบ้านทุกวันนะครับอาทิตย์หนึ่งเราจะไปกินข้างนอกสักครั้งหนึ่ง
อ่า จะมาหาว่าฉันแบบไม่มีเงินไม่เอาโอ๊ย คือที่ดิฉันชอบคุณบุญชัยเนี่ยเพราะว่าคุณบุญชัยเนี่ยอาจจะเป็นศีลเสมอกันด้วย
ใช่
นะ แล้วชอบทำบุญ
ผมตักบาตรทุกเช้าครับสี่สิบห้ารูป
หา
ถ้าอยากจะมาชมนะครับตีห้าครึ่งนัดกันที่วัดใหม่สัมมาชัญญวาสถนนพญาสุเรนนะครับมาทำบุญด้วยกันก็ได้นะค่รับ
ตั๊กไม่ชอบ ใช คือแล้วตั๊กเป็นแม่คนเนี่ยตั๊กก็ต้องรู้สึกแล้วเอาไม่มาว่าตั๊กอย่างนี้แล้วถ้าลูกตั๊กอ่านล่ะลูกจะลูกตั๊กจะรู้สึกยังไงอยู่กับพ่อเขาเพราะเงินเหรอไม่จริงอ่ะใช่ไหมลูกตั๊กเขาก็เห็นว่าตั๊กเป็นยังไงใช่ไหม ตั๊กนั่งกินข้าวนะกินน้ำพริกทุกวันอยู่ที่บ้านกินผักบ้านอย่างเงี้ย ใช่ไหมชวนคุณบุญชัยไม่เคยชวนออกไปกินข้างนอกเลย
นะครับคำถามต่อไปดีกว่า
คำถามต่อไปก็คือ น้ำพริกอร่อย แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณบุญชัยเนี่ยเขาเป็นผู้ชายดีเขาไม่ใช่ผู้ชายที่ จิบไวน์ชอบรถหรูหรือแบบ เอ่อคอยแต่แบบ เอ่อซื้อปกซื้อนิตยสารขึ้นปกเอ่อโชว์นาฬิกาคือผู้ชายแบบนี้หายากคือทำมาหากินจริงๆใช่ตั๊กตั๊กอยู่กับเขาเพราะเขาเป็นคนที่หายากเป็นผู้ชายที่หายากนะมีเงินขนาดนี้ไม่ต้องโปรโมตตัวเองใช่ไหมคะ แต่เป็นเป็นเป็นคนที่ทำมาหากิน เนาะแล้วเขาสอนให้ตั๊กทำมาหากินด้วยตัวเองด้วยก็คือสอนให้ตั๊กเนี่ยสร้างอาหารเอง สนใจเรื่องเกษตรกร
อืม
ทำทำทำเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างอาหาร อันเนี้ยคือกัลยาณมิตรแล้วก็เป็นทั้งคู่ชีวิตไอ้เรื่องเงินอ่ะจะจะตอบว่าไงดีอ่ะ
ก็ตอบไปเยอะแยะพอแล้วพอแล้ว
จะตอบว่าอะไรอยู่กันเพราะเงินเหรอไม่ใช่เราอยู่กันสร้างเนื้อสร้างตัวถ้าตั๊กผ่านแล้วเขาหาก็หมดนะบอกเลย
ไม่
ทุกวันนี้เขามีเพราะว่าตั๊กไม่เคยผ่านเขาเลย นะคะเขาลืมตาอ้าปากได้ตั๊กไม่เคยผ่านเงินเขาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าว่าตั๊กอีกนะตั๊กจะฟ้องคนละล้านเหมือนกันนะ ในคอมเมนต์ที่ติดข่าวแฮชพวกข่าวต่างๆอ่ะ เพราะว่าตั๊กมีลูกที่ตั๊กต้องแคร์
เอาน่ะ เขาว่า ถือว่าคนผายลมอ่ะ
เคยไปวัดเจดีย์ไอ้ไข่ไหมครับเขาถาม
ไม่ไป
ไม่ไป รู้จักปะ
ที่เทียงทางใต้ใช่ไหม
ทางใต้
นครอ่ะ
นครปะคะ
แต่ก่อนไปนครบ่อย
แต่จะบอกให้นะคุณบุญชัยก็ควรรู้ด้วยผู้หญิงที่ผลาญเงินสามีไม่ควรเอาเป็นเมีย แต่ผู้หญิงที่ช่วยหา อยู่ด้วยกันแล้วยิ่งรุ่งโรจน์เนี่ย ยิ่งต้องรัก จำไว้เลยนะคะคุณบุญชัย
ผม มีจบแล้วนี่บั้นปลายของชีวิตแล้ว
รักดิฉันคนเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะนี่เวลาที่เหลือนี้สั่งสมบุญเพื่อกลับสวรรค์ ใครจะทำอะไรช่าง
กฎข้อแรกคือห้ามทิ้ง ทิ้งตาย
โอเค จบคำถามอื่น
อยู่นครศรีธรรมราชพี่
ก็รู้แล้วไงเคยไปบ่อย ยังไปถูกทุบกระจกรถที่นั่นเลย
เอาทำไมอ่ะ
นะ
ทำไมคะ
เพราะไอ้คนรถมันไปจีบแม่ค้าขาย ฉ่ำอ่ะ
คนรถของพี่เหรอ
เออขายฉ่ำอ่ะกาแฟผสมชา แล้วจิโกก็คอมเมนต์แต่จิโกก็นึกว่าเป็นรถของคนรถ ก็เลยตีกระจกแตก
อ๋อ โถ
เอา cardboard ป่าไว้ตั้งสามเดือนกว่ากระจกจะมาจากญี่ปุ่น กลัว แต่ไปพักโรงแรม
อืม เอาพูดเรื่องโมฆะต่อไหมหรือว่าไม่พูดละคะไม่ต้องพูดแล้วเนาะ
ไม่พูดแล้วครับเพราะเมื่อวานก็ไปซื้อหนังสือกันพ่อแม่ลูกไปซื้อหนังสือเนี่ยตอนนี้
อืม
ข้าวหอมย้ายโรงเรียนนะครับมาอยู่โรงเรียนอินเตอร์ครับ เพราะโรงเรียนไทยบอกให้ข้าวหอมไปลาออกเสียอ่าเราก็โอเคไม่เป็นไรในเมื่ออยากให้ลาออกก็ออกนะ
ออกเพราะอะไรนะเพราะว่าตอนนั้นโควิดเราขอเรียนที่บ้านก่อน
เออเราขอเรียนที่บ้านแค่ช่วงระยะหนึ่งเท่านั้นเองแต่ว่าเขาก็บอกว่า
อืม
ให้ไปลาออกเลยนะครับ
อืมอืม
ผมว่าไม่ว่าอะไรหรอกแต่ว่าเขาก็มาขู่อะว่าถ้า มีความผิดไหมเขาทำเป็นเจ้าหูตัวสักไง พอดี ดรอเนกเราธรรมทัศน์มาช้าไปนิดเดียว พูดเพราะว่าดรอเนกเราธรรมทัศน์เป็นคนที่รักชอบพอกัน
ใจเย็นๆที่รัก
นะเออถ้ามานะเออท่านนั้นน่ะท่านท่านผู้อำนวยการน่ะคงยังไม่กล้าหรอกเพราะว่าผมจะขอพูดกับดรอเนกเลยผมจะฟ้องเลย
คือช่วง คือช่วงนั้นมันอันตรายจริงๆเนาะ
อันตรายจริงๆแต่โอเคไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรผมก็ไปหาโรงเรียนใหม่ให้ลูกนะ เออ ใช่ลูกผมลำบากเพราะลูกผมต้องเรียนซ้ำชั้น นะเออมันก็อย่างนี้แหละสังคมก็เป็นอย่างเงี้ยก็
ก็ทุกคนก็ต้องลำบาก
ก็ถ้อยทีถ้อยสายไปเออ
ตอนเอ่อตอนนี้ทุกคนลำบากนะเข้าใจนะ
โอเคเอาเป็น